เขียนสิ่งที่คุณต้องการวันละ 25 ครั้ง วัตถุประสงค์ของแบบฝึกหัดนี้จะช่วยให้คุณตอกย้ำความปรารถนาลงไปในจิตใต้สำนึก เพื่อให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง จำได้ใช่ไหมครับว่าจิตใต้สำนึกของคนเราทำงานอย่างไร การสร้างความเชื่อใหม่ๆในระบบความเชื่อของคุณ คุณจำเป็นต้องทวนซ้ำไปเรื่อยๆ นับครั้งไม่ถ้วน แม้แบบฝึกหัดนี้ของผมจะดูน่าเบื่อไปบ้าง แต่ผมอยากให้ลองทำดูครับ และคุณจะรู้ว่ามันได้ผล 1. เลือกข้อความที่คุณต้องการบอกกับตัวเอง 2. เลือกใช้คำที่สื่อถึงตัวเอง เริ่มด้วยคำว่า ผม หรือฉัน 3. เขียนข้อความออกมาในเชิงบวก 4. เขียนข้อความที่สื่อถึงปัจจุบัน เช่น ผมกำลังจะมีรายได้ล้านต่อปี 5. เขียนข้อความนี้เป็นลำดับแรกในตอนเช้า หาสมุดพกไว้สักเล่มจะดีมากครับ ถ้าคุณเขียนได้2 ครั้งต่อวัน ทั้งในช่วงเช้าและก่อนเข้านอน ผลลัพธ์ที่ได้จะดีขึ้นมาก